สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 49 แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็ กดติดตามสำหรับ แต่ละคลิปนะครับสำหรับ การแนะนำวิธีการดูพระเหรียญแท้นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญที่จะมาแนะนำวิธีการดู เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ยอดนิยมนะครับเหรียญยอดนิยมของ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย ครับพระสายอยุธยานะครับ เหรียญรุ่นนี้จะชื่อว่า เหรียญชนะจน 56 นะครับ ก็เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับสำหรับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดู เหรียญแท้นะครับว่า หลักการพิจารณาหลักการดูเหรียญรุ่นนี้จะต้องดูยังไงบ้างและก็ ชี้จุดจ่ายตังค์ครับว่าเหรียญรุ่นนี้ จุดจ่ายตังค์การแยกแท้เก๊ ต้องดูอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับ หลักการ พิจารณาเหรียญชนะจนปี 56 นะครับของหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลักการพิจารณาเหรียญ ของรุ่นนี้ด้านหน้าเหรียญนะครับ สิ่งหนึ่งของด้านหน้าเหรียญเนี่ยที่เราต้องจดจำให้แม่นคือ ลักษณะของใบหน้าครับ ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะของใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ภาพรวมของเหรียญนะครับลักษณะของตัวหนังสือเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ ตัวหนังสือใบหน้านะครับ ลักษณะของใบหน้าเนี่ย ให้เรามองมาที่เม็ดตานะครับ ตรงบริเวณเม็ดตานะครับบริเวณเม็ดตานะครับ เม็ดตาจะมีความคมมนชัด ก็คือว่าเหรียญแท้จะมีความมีมิตินะครับ คมมนชัดเล็กๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับตรงบริเวณเม็ดตานะครับ ตรงบริเวณเส้นหน้าผากนะครับ ความคมความเรียงตัวสวยของเส้นหน้าผากนะครับ เหรียญแท้จะคมแล้วก็ชัดมากๆนะครับ บริเวณ ริ้วผมนะครับริ้วเส้นผมนะครับ แม่พิมพ์ของริ้วแม่เส้นผมคือคมชัดมากๆนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เม็ดตา ใบหน้า นะครับริ้วหน้าผาก ริ้วเส้นผมนะครับ มีมิติมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าเหรียญนะครับจุดสังเกตด้านหน้าเหรียญนะครับ ต้องจดจำให้แม่นด้านหน้าเหรียญนะครับ สำหรับการรุ่นนี้ลักษณะการตอกโค้ดนะครับตัวหนังสือที่ตอกลงไปนะครับก็สำคัญนะครับ โค้ดที่ตอกลงไปนะครับ ตัวโค้ดตัวหนังสือที่ตอกเนี่ย จะเป็นตัวเลขที่ สวยงามนะครับแล้วตัวเลขที่ตอกลงไปเนี่ยจะไม่ได้ตอกลึกมากนะครับ ตอกแบบ พอสวยงามนะครับไม่ได้ตอกแบบลึกมากนะครับ ซึ่งของเก๊จะตัวเล็กนะครับแล้วก็ตอกไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็คือจุดสำคัญด้านหน้านะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับ บริเวณรอบๆของลักษณะของตัวหนังสือภาพรวมของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับเหรียญด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือจะเป็น แท่ง สวยงามนะครับกลมมนแท่งสวยงามเลยนะครับตัวหนังสือนะครับ บริเวณตรงด้านหน้าจุดอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณขอบนี้นะครับจะเหมือน มีเส้น บังคับขอบในนะครับเขาเรียกว่าเส้นบังคับขอบในนะครับบนลากผ่านบริเวณนี้นะครับ จำให้แม่นนะครับลักษณะของเหรียญแท้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณหูเหรียญจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือจุดพิจารณาจุดสำคัญด้านหน้าเหรียญนะครับ สำหรับหลักการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังเหรียญนะครับสิ่งหนึ่งของเหรียญรุ่นนี้ที่เราต้องจดจำให้แม่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ ตัวยันนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญเรียบตึงนะครับไม่มีเส้นขนแมวนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่เรียบตึงไม่มีเส้นขนแมวนะครับ บริเวณขอบเหรียญรอบๆนะครับบริเวณขอบเหรียญรอบๆเนี่ย จะเป็นลักษณะของขอบเหรียญที่เป็นเรียบๆนะครับ ไม่มีรอยตะไบนะครับ จะมีขีดบริเวณ ซ้ายมือด้านบนนะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ มีลักษณะ ของการขีดๆนะครับ ซึ่งเกิดจากบล็อกนะครับธรรมชาติของการปั๊มนะครับไม่ได้เกิดจากรอยตะไบนะครับ ซึ่งของก๊อปเนี่ย จะเป็นการขีดที่เกิดจากรอยตะไบนะครับ อันนี้คือต้องจดจำให้แม่นนะครับ บริเวณรอบๆขอบเหรียญจะมีลักษณะของการปิ้นนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเกิดจากการปั๊มนะครับ เป็นปิ้นแบบเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ต่อไปมาดูจุดจ่ายตังค์นะครับ จุดจ่ายตังค์จะอยู่บริเวณหูเหรียญนะครับ หูเหรียญต้องจดจำให้แม่นนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับ ด้านหลังนะครับ จะอยู่บริเวณหูเหรียญจะเป็นลักษณะของขีดแนวขวางนะครับ ลักษณะของขีดแนวขวางเนี่ย แล้วก็รอยหูปิ้นนิดหน่อยนะครับ ขีดลิ้นขวางเนี่ย คือจะเป็นเกิดจากบล็อกนะครับ จะไม่ได้เกิดจากรอยตะไบแต่เกิดจากบล็อกครับ มีความเป็นธรรมชาติครับขีดตัวนี้นะครับ ซึ่งของเก๊ทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะ ที่บอกนะด้านหลังนี่คือบริเวณหูเหรียญนะครับ ด้านหน้าคือเม็ดตานะครับ เส้นผม เม็ดตา เส้นหน้าผากนะครับ ความคมชัด สวยนะครับ จดจำให้แม่นนะจุดที่1ด้านหน้าคือเม็ดตา เส้นผมริ้วหน้าผากนะครับ ด้านหลังหูเหรียญนะครับ แล้วจุดที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตรงไก่นะครับ เล็บเท้าไก่นะครับ จะเป็นสวยงามนะครับ เล็บเท้าไก่นะครับ จะเป็นสามง่ามสวยเลยนะครับ จำให้แม่นเหมือนกันนะครับ เล็บเท้าไก่นะครับ จะเป็นสามง่ามสวยแล้วก็เรียวสวยนะครับ ไม่อูมนะครับ ซึ่งของก๊อปนะ จะ ลักษณะการก๊อปเนี่ยมันจะไม่ติด มันก็จะเป็นลักษณะของนูนๆนะครับ อุ้มๆติดกันนะครับ มันจะไม่เป็นสามง่ามนะครับ ของแท้จะต้องเป็นสามง่ามชัดสวยนะครับ เราลักษณะของโค้ด การตอกโค้ดไก่นะครับ รุ่นนี้เป็นตอกโค้ดไก่นะครับ โค้ดไก่ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ตรงบริเวณที่อยู่บนเหนือตัวไก่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้รับชมผู้ติดตามนะครับ ก็ เพื่อไปพบเจอแล้วก็เช่าหาจะได้เช่าหาได้ถูกต้องนะครับ เหรียญชนะจน ปี 2556 นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของ หลวงพ่อรวยนะครับ ขอบคุณครับ